สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับว่าผมจะเปิดให้ดาวน์โหลดแมปแล้วนะครับ ก็น้องๆสามารถที่จะนำไปเล่นได้เลยนะ ก็ส่วนใครนะครับที่อยากจะจับคนป่านะครับ ก็เอาไปจับเองได้เลยนะครับ พี่อาจจะไม่ได้จับให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมสร้างให้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีบ้านหลังแรกอย่างที่เคยทำไปแล้วนะครับ อย่างที่เคยบอกไปแล้วเนาะว่ามีบ้านหลังไหนบ้างที่ผมเคยทำมานะครับก็จะมีบ้านรปภ.นะครับ มีบ้านคนสวนนะครับ ตรงนี้มีโบสถ์นะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ นี่คือโบสถ์นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสัตว์ฟาร์มนะครับ ตรงไหนอีก ตรงนี้ก็จะเป็นออนเซ็นนะครับ มีออนเซ็นด้วย นี่ก็จะเป็นบ้านผมเองนะครับ นี่ก็จะเป็นนาอีกหนึ่งไร่นะครับ แล้วก็บ่อน้ำหมู่บ้านนะครับ มีบ้านสำหรับชาวนานะครับ หรือว่าบ้านนักตกปลาก็ได้เนาะ แล้วก็ที่ผมทำเสริมเข้ามานะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นบ้านทรงสี่เหลี่ยมๆตรงนี้หนึ่งหลัง แล้วก็บ้านบนเขาตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ น้องๆสามารถที่จะนำไปแต่งเองได้เลยนะครับ นี่ผมทำมาสุดแค่นี้นะ แล้วก็ในส่วนอนาคตนะครับ ที่ผมจะทำอีกก็คือผมจะเจาะรูตรงนี้นะครับ ทำเป็นประตูทางออกด้านหลังของเมืองนะครับนี่แล้วก็ฝั่งนี้ยังไม่ได้คิดนะครับ ว่าจะทำอะไรอาจจะเป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็ทำบ้านของคนที่จะต้องดูแลรอบๆเมืองนะครับ ฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นสัตว์ฟาร์มอีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงเหมืองนะครับ นี่เห็นไหมเต็มเลย <laughs> ผู้อยู่อาศัยในเหมืองนี่เต็มเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับเมืองของผมนะครับ ซึ่งถ้าผมทำเมืองเสร็จแล้วนะครับ ผมก็อาจจะอัพลงให้อีกนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอาจจะยังไม่มีเวลามาทำเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ